วันนี้จะพามาชมพระที่เขาบอกว่าแม้กระทั่งปืนใหญ่ก็ยิงไม่ออกนะเมื่อเขาแตกกุใหม่ๆเนี่ยครับพระพิมพ์เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าพระท่ากระดานกุศาลเจ้าราชบุรีเนี่ยนะครับพระท่ากระดานเนี่ยตอนที่แตกกุใหม่ๆเนี่ยมีทหารเรือสัตหีบนะครับ มานำพระไปแล้วก็ลองโพกผ้านะครับพันปากกระบอกปืนใหญ่นะครับแล้วก็ยิงนะครับผลปรากฏว่ายิงไม่ออกอันนี้เป็นเรื่องเล่านะครับเรื่องจริงเป็นยังไงนะครับก็ไปหากันเอาเองนะครับเป็นเรื่องเล่าที่เขาเล่าต่อกันมาแล้วก็หนังสือเล่มไหนก็จะเขียนกันทำนองนี้นะครับ คราวนี้เรื่องนั้นเป็นเรื่องเล่านะครับเป็นเรื่องอดีตนะครับที่ เราไม่สามารถสัมผัสได้นะครับมาดูที่องค์พระกันดีกว่าครับเราต้องดูอะไรบ้างนะครับพระนะครับวันนี้มีสองสภาพ สภาพ แบบนี้นะครับเขาเรียกว่าสนิมแดงหนาๆแบบนี้นะครับจะแพงกว่าแบบนี้นะครับซึ่งสนิมน้อยนะจะนิยมนะครับสนิมหนาๆ นะครับ สำหรับแบบนี้เห็นไหมสนิมแดงเนี่ยนะครับจะต้องไม่ใช่สีโป๊นะครับจะเป็นสนิมแดงที่ขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับแล้วก็จะมีไขนะครับผุดๆขึ้นมาแบบนี้ส่วนแบบนี้นะครับกรณีแบบนี้เป็นผ้าที่ มีไขนะครับหรือมีสนิมน้อยแบบนี้ราคาก็จะเบาหน่อยนะครับแต่ก็น่าใช้นะครับไม่ต้องเกี่ยงเรื่องสภาพนะครับไม่ต้องเกี่ยงเรื่องราคานะครับ เจอแบบไหนนะครับก็เก็บได้นะครับสองสองแบบเลยนะครับ พระกุเนี่ยนะครับมีความหลากหลายทางกายภาพนะพระกุเนี่ยนะครับตัวจริงเนี่ยเมื่อมาวางคู่กันเนี่ยมักจะไม่เหมือนกันหรอกนะนอกจากการ หลากหลายทางกายภาพนะครับเรายังเจอหลากหลายของอุปนิสัยของผู้ถือครองนะครับเพราะฉะนั้นพระแท้เนี่ยมักจะมาในรูปแบบที่ไม่ค่อยเหมือนกันนะครับส่วนพระไม่แท้เนี่ยนะครับมักจะมาเหมือนกันเพราะออกมาจากโรงงานเดียวกันนะครับใครมีแบบโรงงานใครมีแบบไหนนะครับสามารถส่งรูปมาได้นะครับใต้ข้อความนะครับเนาะแล้วก็สามารถส่งรูปมาได้ครับทางบ้านเขียวด้วยนะครับ